ย้อนตำนาน สิบ บ้านผีสิง ที่ยังหลอนจนถึงทุกวันนี้ อันดับที่สิบ บ้านในซอยวัชรพล เป็นบ้านทรงยุโรปหลังใหญ่ ซึ่งยังก่อสร้างไม่แล้วเสร็จ ถูกทิ้งร้างค้างคาอยู่ในสภาพเดิม เวลากลางคืน ดูน่าชวนขนหัวลุก และเล่ากันว่ามีคนพบเห็นวิญญาณของชายหญิงและเด็กปรากฏอยู่บ่อยๆ สาเหตุที่บ้านหรูหลังใหญ่กลายเป็นบ้านร้าง เนื่องจากเจ้าของบ้านหลังนี้ พาครอบครัวขับรถไปเที่ยวต่างจังหวัด และประสบอุบัติเหตุ เสียชีวิตกันหมดทุกคน อันดับที่เก้า โรงงานร้าง อยู่ในอุตสาหกรรมบางปู สถานที่อยู่สุดซอยสอง เมื่อก่อนนี้เป็นโรงงานทำรองเท้า ขณะที่กิจการกำลังดำเนินงานไปได้ด้วยดี ได้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรง เครื่องปั๊มลมระเบิด คนงานหลายคนเสียชีวิตสยอง นับตั้งแต่นั้น คนงานที่ทำงานอยู่ มักจะถูกผีหลอกวิญญาณหลอน จนต้องทยอยลาออกไปเรื่อยๆ จนกิจการประสบปัญหา เจ้าของโรงงานเกิดความเครียด ฆ่าตัวตาย ภายในห้องทำงานชั้นบนของโรงงาน และกลายเป็นสถานที่รกร้างเรื่อยมา เล่าลือกันว่าผีดุมาก ปัจจุบันนี้ยังคงมีเศษรองเท้ากระจายเกลื่อนและปั๊มลมมรณะก็ยังอยู่ อันดับที่แปด วัดปราสาท จังหวัดนนทบุรี เป็นวัดเก่าแก่โบราณ สร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนกลาง เคยขุดพบกำแพงเมืองรอบอุโบสถ อายุราวๆสามร้อยปี ด้านหลังอุโบสถ มีคุ้มเก่าแก่ชำรุดทรุดโทรม ว่ากันว่าเจ้าของสถานที่ก็คือ พระนางอุสาวดีเทวี ชาวบ้านระแวกนั้นเรียกแม่และเจ้าแม่ เวลากลางคืน หากไปที่บริเวณคุ้ม จะมีบรรยากาศวังเวงน่ากลัวมาก ผู้ใดไปแสดงกิริยาวาจาจ้วงจาบ หยาบคาย ไม่เคารพผู้เป็นเจ้าของสถานที่ มักจะพบกับเหตุการณ์แปลกๆ น่าขนหัวลุก อันดับเจ็ด โรงงานร้างในซอยมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต เมื่อก่อนนี้เป็นโรงงานทำปากกา และเป็นโรงกลึงขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ในพื้นที่ แปดสิบ ไร่ เหตุที่กลายเป็นโรงงานร้าง ชำรุดทรุดโทรม ว่ากันว่าเจ้าที่เจ้าทางแรง ระหว่างที่ดำเนินงานอยู่ มีคนเสียชีวิตจากอุบัติเหตุหลายคน ผู้ลงทุนขาดทุนย่อยยับ จนต้องเลิกกิจการ หากเดินเข้าไปในอาณาเขตโรงงานร้าง จะสัมผัสบรรยากาศเย็นเยือก ผิดปกติ และเล่าลือกันว่า หากไปเคาะแท้งน้ำซึ่งตั้งอยู่สามใบสามครั้ง จะปรากฏเจ้าที่เจ้าทางออกมาให้เห็นทันที อันดับที่หก รังสิตคลองสิบสาม จากถนนใหญ่เข้าไปเกือบประมาณสองกิโลเมตร มีบ้านพักถูกไฟไหม้เกือบหมดทั้งหลัง แต่ยังเหลือซากที่เป็นบ้านอยู่ส่วนหนึ่ง มีผู้หญิงตายในกองไฟ บ้านหลังนี้อยู่ในสวนมะขามหวาน แต่ถูกทิ้งให้รกร้าง คนในละแวกใกล้เคียงต่างยืนยันกันว่า ตอนกลางคืนจะได้ยินเสียงผู้หญิงกรีดร้องโหยหวน ดังมาจากบ้านหลังนั้นอยู่บ่อยๆ พร้อมกันนั้นเคยมีคนเห็นผีผู้หญิงในบริเวณซากบ้านด้วย อันดับที่ห้า ในซอยรอดอนันต์ ถนนสุขาภิบาลหนึ่ง เป็นบ้านร้างทรงไทยอยู่ริมบึง ห่างไกลจากบ้านอื่นๆ บริเวณบ้านรกครึ้มด้วยต้นไม้ คุณยายเจ้าของบ้านได้เสียชีวิตที่บ้านหลังนี้ และเชื่อกันว่าวิญญาณของคุณยายไม่ยอมไปผุดไปเกิด แต่ยังคงวนเวียนอยู่ในบ้าน จนกระทั่งลูกหลานไม่กล้าอยู่ ต่างแยกย้ายไปอยู่ที่อื่นหมด ปล่อยบ้านทิ้งร้างชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลา และที่บ้านหลังนี้เล่าลือกันว่าผีดุนัก คนที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงเคยเห็นผีคุณยาย มายืนชี้นิ้วอยู่ที่บ้าน เมื่อมีเด็กๆวิ่งเล่นอยู่ในบริเวณหน้าบ้าน เคยมีคนใจกล้าเข้าไปในบ้าน ได้ยินเสียงผู้หญิงแก่ๆ ขู่ตะคอก จนต้องเผ่นออกมาแทบไม่ทัน อันดับที่สี่ ในซอยสายหยุด อู่รถเมล์เก่า ที่นี่เป็นสุสานรถเมล์หรือรถโดยสารประจำทาง ที่ประสบอุบัติเหตุร้ายแรงจนใช้การไม่ได้ ซากรถเมล์แต่ละคันมีประวัติคนตายโหงคารถ ในสภาพสยดสยองมาแล้ว และเป็นที่เล่าลือกันว่า อยู่ดีๆ ไฟในรถกลับเปิดสว่างขึ้นมาเอง หรือมีคนมายืนโบกรถหน้าอู่ แท็กซี่จะเข้าไปจอดรับก็หายไป บางครั้งมีคนวิ่งตัดหน้าและหายไปดื้อๆ อันดับที่สาม วัดมหาบุตร พระโขนง ที่วัดมหาบุตรในวัดแห่งนี้ยังคงมีศาลย่านาคตั้งอยู่ สืบเนื่องมาจากตำนานรักของแม่นาคพระโขนง ที่รู้กันแพร่หลาย เล่ากันว่า เมื่อแม่นาคอาละวาดหลอกหลอน จนชาวบ้านหาปกติสุขมิได้ เจ้าประคุณสมเด็จโต ได้นำวิญญาณแม่นาคไป พร้อมกับกระดูกกะโหลกหน้าผาก แล้วอบรมสั่งสอนให้รักษาศีลปฏิบัติธรรม เชื่อกันว่าแม่นาคเลื่อนภพเป็นเทพแล้ว หากยังมีผีวนเวียนที่วัดมหาบุตร ก็คงมิใช่แม่นาคอย่างแน่นอน อันดับที่สอง ในซอยรามคำแหง สามสิบสอง ลึกเข้าไปจะพบบ้านทรงสเปนหลังหนึ่ง รูปทรงสวยงามสง่าน่าอยู่ แต่บ้านนี้ไม่มีใครอาศัยอยู่นานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว ปล่อยให้ทิ้งร้างเก่าทรุดโทรม ประวัติของบ้านมีอยู่ว่า เจ้าของบ้านเป็นชาวต่างชาติ วันหนึ่ง เจ้าของบ้านขับรถออกไปทำงานตามปกติ ที่บ้านมีสาวใช้อยู่เพียงคนเดียว คนร้ายไม่ทราบจำนวน ซึ่งคงมาแอบสังเกตการนานพอสมควร ได้ฉวยโอกาสเข้าปล้น และฆ่าสาวใช้ตายคาที่ นับตั้งแต่นั้นมา มักจะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องให้ช่วย ดังโหยหวน น่าสยดสยอง และยังเห็นผู้หญิงเดินวนเวียนอยู่ในบ้านเจ้าของบ้าน จนเจ้าของบ้านทนอยู่ไม่ไหว ต้องย้ายไปอยู่ที่อื่น เล่ากันว่าหลังจากนั้นมักจะมีคนได้ยินเสียงผู้หญิงร้องให้ช่วย ดังมาจากบ้านร้างอยู่บ่อยๆ และมีคนเห็นผู้หญิงลึกลับ ยืนอยู่หน้าบ้านเป็นประจำ เมื่อเข้าไปใกล้ก็จะหายไป อันดับที่หนึ่ง ผับสยอง ซานติก้า เอกมัย ได้เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ที่ซานติก้าผับแห่งนี้ มีผู้เสียชีวิตถึง หกสิบสาม คน และมีคนพบว่าที่ดินพื้นที่นี้แต่ก่อนเป็นบ้านเก่าที่เคยมีคดีฆาตกรรมมาก่อน ถือได้ว่าเป็นที่ดินอาถรรพ์ และยังเล่ากันว่ากลางคืนมักจะมีคนได้ยินเสียงร้องโหยหวน และมีเสียงของการเจ็บปวดทรมานอยู่บ่อยๆ ขอบคุณข้อมูลจากพันทิปค่ะ ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ถ้าท่านผู้ฟังชื่นชอบ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
I can see you from behind. You can hear me in your mind.